ช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามช่วยแก้ปัญหาเล็บขบเล็บอักเสบนะคะ คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะคะ เป็นลูกค้าประจำในการตัดเล็บขบที่ร้านช่างออนนะคะ เป็นเล็บขบมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ต้องมาตัดเล็บขบอยู่ประจำประจำนะคะ นิ้ว อ่า คลิปวิดีโอนี้ช่างออนจะให้ดูกันยาวๆเลยนะคะ จะมีการตัดเล็บขบแล้วก็เคลียร์หนังเล็บเท้าค่ะ วิดีโอนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะ เพราะว่าช่างออนใช้เวลาการทำคลิปวิดีโอก็คือตัดทั้งนิ้วเล็กๆ ตัดหนังเคลียร์หนังนะคะ แล้วก็ตัดเล็บขบนิ้วโป้งด้วยค่ะ คุณสุภาพสตรีเจ้าของเล็บนะคะ ก็คือเป็นเล็บที่ต้องใส่รองเท้าคัชชูไปทำงานตลอดนะคะ ใส่มาตั้งแต่เป็นนักเรียนจนเรียนจบจนทำงานจนมีลูกมีครอบครัวนะคะ มีครอบครัวมีลูก ก็ยังต้องใส่รองเท้าคัชชูและเล็บทุกนิ้วนะคะ ขบติดหนัง ถ้าไม่ตัดออกก็จะมีอาการปวดและก็คันซอกเล็บค่ะ เพราะว่าหนังของคุณสุภาพสตรีแน่นและหนามากค่ะ นิ้วโป้งนี้รอบนี้รีบมาตัดเร็วนะคะ คือถ้าปล่อยไว้นานนี่จะมีอาการขบฝังลึกนะคะ ก็ต้องรีบมาตัดออกก่อนที่จะเป็นเล็บที่ขบและอักเสบ แน่นมากนะคะ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ในซอกเล็บหนังจะค่อนข้างหนามากค่ะ ก็ค่อยๆทำการตัดนะคะ ตัดอย่างระมัดระวัง อึส ขาดนะคะ เราต้องเลาะหนังซอกเล็บออกอีก ลุ้นเอาใจช่วยกันนะคะ โปรดคอมเมนต์อย่างสุภาพค่ะการตัดเล็บขบต้องตัดอย่างระมัดระวังค่ะ ช่างออนมหาสารคามเจ้าของร้านเสริมสวยกฤษณะนะคะ ลงมือตัดเองค่ะ เป็นงานที่ต้องใช้ความรักความทนุถนอม แล้วก็ต้องมีใจที่รักในเนื้องานจริงๆนะคะ งานตัดเล็บขบถึงจะทำได้ หนังซอกเล็บเยอะมากนะคะ เป็นหนังเป็นก้อนลึกๆแข็งๆค่ะ และถ้าเราไม่ตัดออกนะคะ เล็บของคุณสุภาพสตรีท่านนี้ก็จะ ทั้งเล็บทั้งหนังนี่ คือทับถมกันอยู่ซอกเล็บ ด้วยความที่เป็นลูกค้าประจำที่ตัดให้กันมายาวนานหลายปีนะคะ ก็จะรู้ว่าสรีระเล็บของคุณสุภาพสตรีท่านนี้เป็นยังไงนะคะ รอบนี้คือไม่อยากปล่อยไว้นานมาก่อนเวลาที่จะเป็นเล็บขบลึกนะคะ เพราะว่าเคยปล่อยไว้นานแล้วค่ะนี้มีอาการอักเสบและลึกค่ะ เพราะทั้งหนังและก็เล็บที่แข็งก็ไปกดทับกันค่ะ ก็ค่อยแคะออกมานะคะ แน่นมาก หนังเป็นก้อนเลยนะคะ
อ๋อมันซูมในฮอตหกเหมือนกัน ใจตี
อืม ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ ไม่บ่รู้พี่ออนตัดได้ อืม
อืมสะดุ้งเลยยอน
สะดุ้งเลย อืมขอโทษ เราจะทำยังไงดีฮะ มันเป็นหนังติดพร้อมเลยนี่เพีย
โอ้ย
อืม สตรีมยาวเลยเรา อืม อืม อันอยู่จั่งใด จั่งเล็บบ่ปานใดเดะ หนังเดะนี่
อืมคือมีแต่หนัง
เป็นหนังเป็นก้อนแข็งแข็งแหม